ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาบินโดรนของเราเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทดสอบฟังก์ชัน Return Home นะครับ เพราะว่ามีพี่มาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของเรานะครับ เราก็เลยจะเอามาทดสอบนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยทำการทดสอบสักทีนะครับ แต่ว่าเราเคยลองใช้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะเอามาทำคลิปให้ดูคลิปเป็นคลิปแยกออกมาเลยนะครับ ว่าให้ดูว่ามันจะทำงานเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตัวโดรนของเรานะครับ SG 908 กันนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ของเรานะครับ ก็วันนี้เราก็ไม่ได้ชาร์จแบตมานะครับ เพราะว่ามันก็พอมีจะบินขึ้นได้ แล้วก็พอจะทดสอบได้อยู่นะครับ เพราะว่าเราเพื่อเป็นการที่ไม่ต้องไปตัดคลิปนะครับ เราจะเป็นวันเทคไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปตัดให้มันแบบย่นระยะในในการที่มันจะเตือนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แบตของมันก็พอมีอยู่พอสมควรอยู่นะครับ แล้วก็ไปทดสอบกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไปเลย แล้วเราก็เอาโดรนของเราลงมาแล้วนะครับนี่นะครับก็พับเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะให้ดูนะครับว่าตอนที่มันลงมาที่มันเตือนมันลงมาแบตมันยังเหลือเยอะอยู่หรือเปล่านะครับเราจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับมันก็ยังขึ้นบอกอยู่นะครับว่ามีอยู่ประมาณสามขีดนะครับเนี่ย ตามที่เราเห็นนะครับนี่นะครับเน่เน่เน่ สองขีดเมื่อกี้ขึ้นสามขีดแล้วตอนนี้ขึ้นสองขีดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมมันไม่บินไปต่อนะครับในเมื่อมันบินไปได้นะครับสงสัยมันจะเป็นการ แบบว่า save ตัวเองนะครับเพื่อถนอมแบตเพื่อที่จะได้บินกลับมานะครับเพราะว่าเราเคยสังเกตหลายรอบแล้วนะครับอย่างที่โวลต์ของมันที่ขึ้นอยู่มุมจอนะครับ ถ้าคนดูสังเกตนะครับมันขึ้นเป็นสีส้มตลอดนะครับทั้งๆที่แบต ทั้งๆที่มันลงมาแล้วก็แบตมันยังไม่หมดนะครับ สงสัยจะเป็นการ save นะครับมันก็จะคำนวณจากระยะทางที่มันบินไปนะครับแล้วก็บินกลับแล้วก็จะเผื่อเหลือเวลาให้มันลงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อย่างข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้ามันฟ้องหน้าจอว่ามันจะกลับมานะครับ มันก็จะบินมา แล้วมันก็จะมาถึงพอมาถึงจุดที่มันขึ้นนะครับ มันก็จะคาดเคลื่อนจากจุดที่มันขึ้นอยู่ประมาณ ในรัศมีประมาณห้าเมตรจากจุดเดิมของมันนะครับ เท่าที่สังเกตมามันจะไม่ลงจุดเดิม จุดที่มันขึ้นโดยตรงเป๊ะๆเลยนะครับ มันก็จะคาดเคลื่อนไปประมาณ จากรัศมีเก่าประมาณห้าเมตรนะครับ นี่นะครับ มันก็พอพอมันบินมาถึงตรงที่มันขึ้นนะครับ มันก็จะ ตั้ง ตั้งลำของมันนะครับ ว่ามันขึ้นหันหน้าไปฝั่งไหน มันก็จะลงหันหน้าไปฝั่งนั้นนะครับ อย่างที่ทำวิดีโอมันจะเห็นตอนตอนก่อนมันจะลงนะครับ มันจะหมุนก่อนนะครับ พอมันมันลงมาได้พักหนึ่งนะครับ อันนี้ข้อสังเกตอีกนะครับ พอมันลงได้พักหนึ่งนะครับ มันก็จะตัดฟังก์ชันออกไปเลยนะครับ มันตัดฟังก์ชันออกไปเพื่อที่ให้เราจะบังคับลงเองนะครับ เพราะมันจะมารอแป๊บหนึ่งนะครับ อย่างที่เห็นในหน้าจอนะครับ ไอตัวสีส้มๆที่เป็นตัว H H นะครับ มันก็จะหลุดออกไปนะครับ แล้วก็มันจะเป็น ให้เราบังคับลงเองนะครับ นี่นะครับ ก็ขอสรุปเลยนะครับ อย่างที่เอาไปเอาโดรนของเรามาบินนะครับ ก็ฟังก์ชัน Return Home นะครับ ก็แสดงว่าทำได้จริงนะครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ คือการมีการเซฟ แบตเตอรี่ตัวเองเพื่อที่จะได้บินกลับมาด้วยนะครับ ก็คือว่าโอเคมากเลยนะครับ กับราคา ห้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ที่ผมซื้อก็ประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับ แต่ว่าตอนนี้ลดลดลงมาแล้วนะครับ ใน Shopee Lazada หาซื้อได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ ภาพอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็ถือว่า พอใจกับ ไฟล์ภาพของมันหรือเปล่าก็เราก็ขึ้นให้ดูแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้การทดสอบก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊าย